ครับ วันนี้มีเจ็ตสกีกับเซิร์ฟบอร์ดลงมาด้วยครับ
โอ้
ใครมักกีฬาทางน้ำ
ทำงานทำงาน
เนี่ยลากขึ้นมาอีกคันหนึ่งละ วันนี้อากาศดีมากเลยนะ
อากาศดีมาก
ก็มาจักรยานแล้ว
อ๋อ
อากาศดี อากาศสดใสแจ่มใสดูเมฆสวยๆ ท้องฟ้าสว่าง หลังจากโดนฝนมาเป็นอาทิตย์เลยเนาะ สัปดาห์ฝนตกทั้งวันทั้งคืน นี่วันนี้เราท้องฟ้าแจ่มใสทั้งวันเลย
ตกกี่วันทั้งฝน
เป็นสัปดาห์เลย
อ๋อ
ตกทั้งวันทั้งคืน ตอนนี้คนก็เริ่มออกมา ออกกำลังกายมาเดินตากลมตากอะไรเนี่ยคนก็เริ่มเยอะ
เริ่มคึกคักเลยเนาะเปิดเทอมวันที่2แล้วนี่
ใช่ คนก็เริ่มเปิดเทอมแล้ว คนก็เริ่มชินแล้วมั้ง เริ่มชินกับ โรคภัยไข้ต่างน้ำโขงก็ขึ้นเยอะนะดู พอฝนตก เนี่ยขึ้นสูง หลายเมตรเลยนะเนี่ย สังเกตดูเรือแล้วเรือมันลอยสูงขึ้นเยอะเลย นี่จะเป็น เส้นทางถนนชายโขง มีทางปั่นจักรยานมีคนวิ่ง ทางวิ่งโอ้ยาวน่าจะยาวประมาณสัก 3-4 กิโลเมตรเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้จะว่ายาวเท่าไหร่นู่นไปถึง สิ้นสุดถึงพระธาตุเมืองเก่านะ พระธาตุเมืองเก่า พระธาตุหินกระบอง ไปดู ตลาดปลาไหม
อ๋อใช่ไปดูตลาดปลา
ไปดูตลาดปลาก่อนเนาะ
ค่ะ
เห็นคำว่ามีปลาขึ้นมาขายเยอะเลย ตอนเย็นมีมาเปล่าไม่รู้
วันนี้จะมีปลาไหมเนาะ ปกติจะมีทุกวันเนาะ
ก็จะมีสาวๆมาวิ่งกันเยอะแยะเลย วันนี้พอดีสดชื่น
ตลาด ตลาดเห็นผู้สาววิ่งอยู่โอ้ย
พอดีมีแหงหน่อย
มีแฮง
ไป ครับอากาศดี
น้ำลายไหล
อากาศดีครับวันนี้
โอ้
ครับสดชื่นครับ อากาศ เป็นเมืองที่น่าอยู่นะเมืองนครพนมเนี่ย อากาศเย็นสบาย แต่ช่วงก่อนแล้ว ตอนต้นเดือนร้อน หัดแลบเลยครับ6 โมงกัน เหงื่อแตกพักๆเลย
อืม
อยากไปอยู่เตาอบตอนนี้อากาศเย็นสบายฝนตกมาเป็นอาทิตย์มัน น้ำเริ่มท่วมแล้วครับ ต้นหญ้าเริ่มหาย ก่อนถ่ายเป็นหยุดก่อนก็ได้ เป็นช่วงๆไปก็ได้ จะได้เก็บไป เพราะวิวมันเห็นไกลอยู่แล้ว เมฆ ฝั่งเราสวยเลย
ลมก็ไม่มา ขับรถไปดูปลาก่อน
ปิดก่อนช่วงนี้นะ โอ้ เห็นตรงโน้นไกลๆ นะ พระธาตุศรีโคตรบูรณ์ ประเทศลาว ช่วงนี้น้ำโขงจะแคบ ไปไกล นี่แดดสวยมาก ท้องฟ้าแจ่ม
อากาศดีๆ เนาะ
ก็จะหน้านี้หน้าฝนเนี่ย เขาจะจับปลาได้เยอะ ปลาตัวใหญ่ๆ
นี่เราจะขับรถไปดูปลากัน
ดูทุกอย่างที่เห็น <laughs> ดูทุกอย่างแหละครับที่เห็น
ตอนเย็นก็จะมาวิ่ง มาออกกำลังกาย มาปั่นจักรยานแถวนี้เนาะ
อากาศดี ด้านนี้ก็จะเป็นเขาปลูกยาสูบนะ ยาสูบ อาจจะย้อนแสงไปหน่อย
ใช่
อาจจะมองไม่ชัด อาจจะมืดหน่อยวะ
แต่มีปลูกยาสูบยาวเลยเนาะ สูบ
ใช่ ยาสูบ จับนิ่งๆ นะเธอ จับกล้องนิ่งๆ นะครับ กล้องไม่มีกิมบอร์ด ดูฝั่งลาวด้วย ฝั่งลาวสวยมาก
ฝั่งลาววิวบ้านข่อยงาม
เออ คิดฮอดบ้านเด้ อยากกลับบ้านก็กลับมาได้
คิดฮอดบ้านกลับมาได้
เดี๋ยวว่ายน้ำโขงกลับไป เดี๋ยว ให้มะพร้าวสองลูก
โอ้ยแต่น้ำขึ้นหลายๆเนาะ
น้ำโขงขึ้นเยอะเพราะฝนตก ตกแรง วันนี้ก็คนเยอะเนาะจนมองสุดท้ายเนี่ย
โอ้ คนก็เยอะรถก็เยอะ
ก็คนขี่รถมา เดี๋ยวเดินลงไปนะ
เราจะจอดตรงนี้ เราใครจะมาไปเองนะเราขี่มอเตอร์ไซค์มาไปได้
แดดเปรี้ยงๆเลยนะ ไปลงไปดูซื้อน้ำ
เราจะจอดตรงกลางเนาะ
นี่ก็เป็นตลาดย่อมๆเลยนะ เป็นตลาดย่อมๆเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูปลากัน
เดี๋ยวดูวิวก่อน ดูวิวมาดูวิว
ชาวบ้านให้ดูวิว
เออดู นี่เรือหาปลา โอ้วันนี้น้ำขึ้นเยอะเลย วิวเห็นไหมพระธาตุ
เห็น
ซูมได้
สวยงามมาก
พระธาตุศรีโคตรบอง เห็นไหมถ้าจับ
มี
อย่างนี้ถ้ามือชิดอย่างนี้มันจะนิ่งกว่า ไปดู พระธาตุศรีโคตรบอง สวยงาม ให้ดู ให้ มาดูวิวกันก่อน
มองไป เขียว
นี่คือวิวฝั่งลาวเนาะภูเขาฝั่งลาวสวย วันนี้ท้องฟ้าสดใส ครับยาวสุดหูลูกหูลูกตาเลยวันนี้ งามๆให้เบิ่งวิวซะก่อนเด้อแล้วจะไปเบิ่งปลา กระเจ้าตึกปลาขึ้นมาได้หลายๆ ทุกเช้าและเย็น ก็จะมาชุมนุมกัน แหล่งนี้คือเอาปลาขึ้นมาแล้วก็มาขาย เดี๋ยวผมถือ หรือว่าจะเดินชม เดี๋ยวพาไปดูปลากันครับ ปลานำโขงสดๆใหม่ๆขึ้นมาจากเรือที่หาปลาที่แถวๆนี้ครับ มาดูกันปลาหลายๆเลย
มันแดด มันแดดจะมายังไง เออ เอาแต่ใจเถอะลูก
รางวัลนะคะ น้ำเย็นๆก็มีจ้า
ไม่ได้มีแต่ปลานะ มีรางวัลใหญ่ด้วย มีเงินล้านรอๆด้วย
6 ล้าน 12 ล้าน 24 ล้านจ้า
เด้อหมื่นเด้อ ใครที่โชคดีมาลงทุนกัน ลูกกระยกกัน มี ตอนนี้ก็เริ่มขายกันหลายอย่างขึ้นนะ โอ้ นี่ปลา ปลาอย่างครับ
ปลาอีตุ๊
ปลาอีตุ๊ พ่อแม่ลูก
ตัวใหญ่
แม่หมดเลยจ้ะ
อันนี้มีไข่นำบ่คะ
มีค่ะ สองตัวนี้มีไข่
เอาไปลาบ
ไปลาบ ไปต้ม
ต้มยำเนาะ
ต้มยำ ต้มเค็ม ต้มแซ่บ
อ๋อ เออ ใช่ ต้มเค็ม อันนี้โลเท่าไหร่คะ
อันนี้ 80 ค่ะ 80 หมดเลย
เริ่มถูกแล้วนะ <laughs> 80 บาท ขายทุกวันบ่คะนี่
ค่ะ ขายทุกวัน
เอาขึ้นมาจากตรงนี้บ่
ไม่ค่ะ หนูไปรับเอาอยู่ตรงนู้น
อ๋อ ตรงนั้นน่ะ อ๋อ
หาปลาตรงนู้น
คือถ้าซื้อก็ทำให้เลยเนาะ
ทำให้
ครับ เดี๋ยวเราดูกัน
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นอกจากปลาแล้วก็ยังมีผัก มีนำเลย มีปลาแดกนำครับ มีปลาก็ต้องมีปลาแดกครับ มี
โยกแหละ
มีมะระ ดอกกระเจี๊ยบ
เมื่อพันร้อยซาว
โอ้ มันฮ้อนเนาะ
เขาเจ้าเอาร่มมาบังแดด
เพราะว่าอยู่ทางนี้ปลาแห้งหลาย
แม่จ่ายเงินละนี่มาเอาเลย
ตากล้องแล้ว
ปลาเยอะมากเลย
ตะวันเอารองเท้ากับพี่ต้น
ไข่ด้วยนะ
เออ
นี่ปลาเขาเอิ้นปลาหยังนะต้น
ไปพี่แมงวันหน่อยนะ
อันนี้ปลาแข้บ่คะ
ปลาแข้จ้ะ
ตัวใหญ่มาก
นั่นเอาเนี่ยมันจะขายอยู่นะ
มีปลา มีปลา ปลาร้าก็มี มีกล้วย มีขิงข่าตะไคร้ห้อย มันต้มได้เลยได้นี่เนาะ ครบเครื่องเลย
จังน้อยทำจังน้อย
เพิ่นหั่นให้เรียบร้อยแล้ว
ใครอยากเฮ็ดเข้มเฮ็ดหยังก็ได้หั่นให้เรียบร้อย
น้ำโคก
ใครอยากได้ปลาไข่ก็เบิ่งเอาอยากไข่ได้ไข่น้อยไข่หลาย
ปลานำโขงของแท้เลย
นี่เดี๋ยวไป บ่มีปลาพวกอันนั้นเลยบ่พี่ อีหยังก็
ปลานางบ่มี
เออ ปลานางปลาหยังก็บ่มี ปลากดปลาหยังก็บ่มีเลยมื้อนี้
เพราะว่ามือข้างเดียว
ไปตู้แห้งเป็นไข่ไว้ให้เบิ่งเลยว่าตัวใดไข่ตัวใดบ่ไข่ ถ้าอยากได้แบบบ่ถอดเกล็ดก็โลละ 80 แบบถอดเกล็ดแล้ว 100
ค่าถอด 20 บาท
ปลานิลที่ไหน อันนี้ปลาแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง
สนไหม เอาสักตัว เอาสักตัวไปต้มยำ
อันละ 50 มัดละ 50
เอาแบบใดจ๊ะ
ตอนเช้าตอนเย็นนะ
ไปตู้
ไปตู้โลละ 80 บาทจ้า
แดดกำลัง
100 นั่งเสียบมาขาย ไปซีบเข้าแล้วเจ้าไปช่วยเดี๋ยวหน่อย
แม่มาที่แม่มาที่โอ้
ไปยันมันไม่
จะไปเสย
เมื่อบ้านแป๊บนึง
มีจ้ะ มี
ดูปลาดูอะไร เอ้า ไปได้มักปลาครับ ผู้ใดมักปลานำโขงเนาะ สดๆ ขึ้นมาใหม่ๆ เซาะเกล็ดส่วนอย่างตัดตอนให้พร้อม มาซื้อได้โลละ 80 บาท ถ้าขอดเกล็ดให้โลละ 100 เนาะ
จ้า
โอเค ก็ เอ้า เดินไปดูวิวสักหน่อย
ค่ะ
มีหมานะ
ปลา จริง เรือหาปลามันจะมีเข้าอยู่ทางโน้น ทางโน้น ตรงโน้นจะมีท่าปลา เรือจะเข้าตรงนั้นเยอะ จะได้ปลาเยอะ แล้วก็จะจากตรงนั้นแล้วก็มาขายตรงนี้ เพราะตรงนี้จะมีคนมาจอดเล่นชมวิว ออกกำลังกายกันเยอะนะช่วงนี้ครับ ทั้งเช้าทั้งเย็น ชาวบ้านก็ตอนนี้ก็ แต่ก่อนก็ไม่มีนะ ตอนนี้พอมีถนนใหม่ก็มีที่ขายนะ ปลา มองลงไปทางโน้นจะเห็นตาข่ายดักปลา เดี๋ยวก็ดักปลากัน สวย สวยกับภูมิภาคในนี้ดูมุมนี้ก็เขียวชอุ่ม
แต่ละมีย้อนแสง
สวยๆ อะไร ดู น่าจะเห็นอยู่นะ วิวต้นไม้ความเขียวชอุ่ม มีหนองน้ำตอนนี้กำลังสร้างต่อสร้างถนนต่อเป็นเขื่อน ถนนต่อไปตรงโน้นจะต่อกับบ้านท่าค้อ ถ้าเสร็จก็ยาวเลยนะ เอาดูวิวทางโน้นครับโหมีเมฆครึ้มๆเป็นถนนโค้งๆสวยฮะสวยนครพนมเรามา สวยมากเลย ใครอยากได้ปลากลับมา เช้าแรงเช้าแรง ไปแต่วันนี้ก็ไป ก่อนนะครับ
ปิดคลิปเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวไปเอาปลาก่อน <laughs> ไปครับ บายบายไปเอาปลาไปทำกินก่อน